สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับซึ่งวันนี้เป็นเอาเดี๋ยวนะผมลืมไอ้นี่ปลดอะไม่เป็นไรเอาเป็นไพโลนี่แหละ Pyromancer ฮะไพโล หยิบอันนี้มาสิ ได้ Amulet of Future ฮะ Amulet of Future คือมันมีค่าไลลี่ออกมา <laughs> อะไรคือไลลี่ <laughs> ผมก็จำได้แค่ไลลี่ไลลี่ก็คือคล้ายๆแบบเพิ่มอัตราการ กระทำการใดๆให้มันเพิ่มขึ้นนะอันนี้เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น 15% อะไรคือกระทำการใดๆเพราะว่ามันไม่จำกัดนะฮะไม่จำกัดว่ากรณีนั้นเป็นอะไรนะอย่างเช่นไม้กวาดนะไม้กวาดเขาบอกว่ามีโอกาส 33% ที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้าม ติดปิดตาติดตาบอดเนาะติดตาบอดนะฮะ blind ฮะแล้วไอเนี้ยมันจะเพิ่ม 33% มาอีก 15% นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดว่ากระทำการใดๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมลองไม้กวาดก่อนเดี๋ยวมันทะลึ่งรวมกันมายุ่งเลยเนี่ยมันเพิ่มมาเป็น37ฮะ 37.95 ครับ จาก 33ก็มันก็ได้โอกาสที่เยอะขึ้นนะฮะโอกาสที่เยอะขึ้น 15% โอเคนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มทุกอันเลยที่มันมีตานี้ฮะแล้วก็มี ตราหมาป่า ตราหมาป่าเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับเช็คดูเช็คดูเช็คดูเจ้าตัวนี้มีผลของ Battle Rage ไหมไม่มีนะฮะไม่มีเขาบอก on hit ใช้2 hit ในการสร้าง3 empower แล้วก็เมื่อได้ให้ empower เขาก็จะแสดงผลเลยนะฮะแสดงผลเลย แล้วถ้าเราแบบ เล่นเป็นดาบใหญ่เล่นเป็นดาบใหญ่มันน่าสนใจไหม เดี๋ยวนะถ้าเป็นดาบใหญ่เรา Battle Rage ได้นะ Battle Rage ได้แล้วก็เพิ่ม damage บวก5 damage ต่อ1 empower ซึ่งเราไม่มี จะว่าไป คาถาหนามกับมังกรเราเคยเล่นได้หรือยัง <laughs> ได้หรือยัง นะ เอางี้ดีกว่าฮะเอาเป็น คาถาหนามกับมังกรแล้วกันหยิบโล่ยังไม่เอาแล้วกันฮะไปกันต่อครับ คาถาหนามกับมังกรแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าผมอะตั้งใจจะเล่นมานานนับ10ปีคือนานมากนานมากเป็น10 ปีฮะเพราะว่าผมอะอยากจะให้คาถาหนามสร้าง Empower ให้มังกรของเรานั่นเองฮะแล้ววันก่อนเราก็เพิ่งเล่นรังมังกรไปใช่ไหมวันนี้ซ้ำเลยฮะซ้ำเลยคือเอามังกรผมอยากได้มังกรพิษอะ <laughs> อยากได้มังกรพิษเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหมเอาเป็นว่า เอามาก่อนแล้วกันแต่มังกรตัวหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้เล่นเขาก็คือ มังกรเอ้ยนี่น่าสนใจ Enchant Weapon มาไอ้นี่ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจครับเพราะว่ามันจะให้คุณสมบัติคล้ายกับตัวนี้เลยไอ้ตัวนี้มันเพิ่ม 15% ใช่ไหมตัวนี้เพิ่มมาอีก 30% ฮะแต่ว่า2ชิ้นเนี่ยถ้าใช้นะใส่ stun โอเคมากฮะค้อน stun เนี่ยโอเคเลย โอเคมากๆเลยแต่ว่าวันนี้ผมจะเป็น Enchant Weapon ฮะ Enchant Weapon เพราะว่าเราต้องการหนามที่เพิ่มขึ้นนะ น้ำที่เพิ่มขึ้นอันนี้ออกมาครับเอา มังกรเอาถ่านมาอ่ะจุดถ่านก่อน reroll 1ทีเอาช่องมาฮะกล้วยสักลูกแล้วกัน reroll แล้วก็อันนี้มาปึ๊บเอาช่องมาอีกแล้วเมื่อกี้ผมซื้อหนามปะเอ๊ะเดี๋ยวนะผมได้ซื้อหนามปะ ไม่ได้ซื้อเหรอเฮ้ยผมลืมได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้ซื้อหนามฮะไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะ ไม่ได้ซื้อหนามมา คาถาหนามแล้วก็ มานาเราจะมีให้ใช้ไหมมานาเราต้องไปหามานาอีกฮะมานาอีก เยอะเนาะเยอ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 ะจริงเยอะจังฮะตี้ ตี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 ได้อยู่โอเค โอเคเลยฮะแล้วก็มานามาแล้วหยิบมา1อันฮะ reroll waystone มาอีก1อันเอานี้มาอีก1ฮะแล้วก็ เท่านี้ก่อนเจ้า waystone ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะลูกไฟ เอาวางไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวจัดใหม่เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ wave นี่มัน wave ที่เท่าไหร่แล้วนะ wave ที่4แล้วใช่ไหม4หรือ5เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีแส้ออกมาฮะแต่เขาใช้ mana mastery นะ mana mastery ครับแสดงว่าเขาก็ต้องการที่จะเร่งอะไร mana สักอย่างหนึ่งนะฮะ mana เพราะว่าเขาเล่น mage ด้วย mage เขาใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะฮะ เยอะจริงๆอ่ะเปิด Battle Rage มาเราลด damage ลง 22% ครับไหวไหมเนี่ย 22% นะไม่ไหวเฉย ไม่ไหวเฉยเลยแล้วก็มี Forging Hammer ออกมาเราใช้ไหม ไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่ใช้หอยสังสัก2ตัวฮะแล้วก็อันนี้อีก1อันปั๊บได้ตาหนามฮะของดีเลย reroll มี Hungry Blade Hungry Blade ฮะ มี Hungry Blade ราคา4บาทราคา4บาทผม อยากได้นะอยากได้แล้วตัวนี้เขาบอกว่าใช้1 regen 1 regen มี heat ด้วยมี heat ยังไม่เอา หรือว่าต้องซื้อ ไหมถ้าซื้อเนี่ยผมจะขาย Burning Sword นะฮะขาย Burning Sword ออกไปเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นเขานะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็มี Hungry Blade Hungry Blade มา อ่ะ Hungry Blade มา แล้วฝ่ายตรงข้ามทำอะไรเนี่ยเขาจะรวม Falcon Blade ใช่ไหมน่าจะใช่เอ้ยไม่ใช่ดิเขากำลังจะ craft ถุงมือฮะ Dragon Claw ฮะใช้ Dragon Claw แล้วเขาก็มีโล่หนามแล้วนะฮะโล่เราไม่มีหนามไม่มีหนามแต่ Enchant Weapon ก็ยังเด้งอยู่นะฮะเด้งอยู่ตอนนี้เราได้เปรียบเขาเล็กน้อยแล้วฝ่ายตรงข้ามเปิด Battle Rage ฮะเปิดช้านะเราอะเปิดอ๋อเปิดครั้งที่2ฮะเขาเปิดมาแล้ว2รอบเขามี Extra Hungry ออกมานะฮะ Extra Hungry ออกมาแล้วก็มี Waystone เดี๋ยวผมต้องขายทิ้งแล้วฮะขายทิ้งแล้วเพราะว่าเราขายนี้ไปแล้วไงเอานี้ออกมาฮะแล้วก็ตามังกรใช่ต้องใช้ฮะ reroll 1ทีล็อกอันนี้ไว้2บาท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 เอ๊ะเอาไงดีวะ ตั้ง2บาทใช่นะเอาไฟขึ้นไปก่อนนะไปกันต่อครับ ยังซื้อของได้ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะไฟโอ้โหไฟตรงข้าม จัดจ้านในย่านนี้ฮะแส้ไฟ2อันครับแส้ไฟ2อันกล้วยไม่มีมีรองเท้าคู่หนึ่งแล้วมีตาลักไอ้ตานี่ตาใบไม้ฮะมีตาใบไม้แล้วเขามีฮีทนะ มีฮีทครับแล้วเราจะตีเขาเข้าไหมตีเขาเข้าหรือเปล่าเอาตีเรามีหนามมา4หน่วย damage เราเสียเปรียบฮะเราลด damage ลง 22% ฮะแล้วฝ่ายตรงข้าม damage เท่าไหร่11ลดลงไป2หน่วย2หน่วย45 20 30ไม่ไหวเฉยเขามีเกราะฮะมีเกราะเราก็เสียเวลาเลยเสียเวลาเลยฮะเอาอันนี้ออกมาปึ๊บ วางนี่1นี่2นี่3อันนี้วางท่านี้แล้วกันจะได้ไม่เกะกะฮะจะได้ไม่เกะกะอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3 4ที่เหลือวางไว้ก่อนอันนี้มาฮะพริกเม็ดหนึ่งพอแล้ว reroll 1ที ผมต้องหา mana orb แล้วฮะ mana orb ล็อกอันนี้ไว้อันนี้ล่ะ น่าใช้นะซื้อมาก่อนดีไหมล็อกไปก่อนแล้วกันครับไปกันต่อฮะ Whetstone ผมก็ขายทิ้งหมดแล้วเมื่อกี้นี้ขายทิ้งหมดแล้วฮะแต่เดี๋ยวเอาลิปซอเบตมาเปลี่ยนก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการ damage นะตอนนี้ต้องการ damage แล้วครับปึ๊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 บเอ้ยอันนี้หลุดอันนี้หลุดอันนี้หลุดหลุดไอ้เจ้า Enchant Weapon นะฮะเดี๋ยวสลับของสลับที่กันแป๊บหนึ่ง ไฟตรงข้ามเกราะยังไม่แตกเลยฮะอุ้ยน่าเวียนหัวปวดเสียงเวียนกราวมากอาตี้ ตี้เราโหเปิด Battle Rage แล้วก็ยังไม่ไหวเกราะเขาเพิ่งแตกฮะเกราะเขาเพิ่งแตกตี50 30เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย38 30ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่ทันแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะเอาลังมังกรออกมาแล้วมังกรเขียว1ตัวฮะมังกรเขียว1ตัวขาด3บาท ขายโล่ไปยังขาดบาทหนึ่งเหรอซื้อนี้ปุ๊บอันนี้วางไว้ตรงนี้ล็อกอันนี้อยู่ล็อกอันนี้อยู่แล้วก็เราต้องฮิวอีกไหม เอาไงดีเรา เอาไงดีเราปึ๊บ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  อันนี้วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่นี่วางไว้นี่นี่ ได้อยู่มันได้ไหมอ่ะ ผมว่าผมฟักไข่มังกรก่อนแล้วกันนะฟักไข่มังกรก่อนอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ก็ยังดีที่ได้มังกรพิษมานะครับแล้วเราใช้ลิปซอเบตมาตอนนี้ stamina เราไม่พอชัวร์ๆฮะไม่พอชัวร์ๆแต่เราตีไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามเป็น Serpent Staff ฮะแล้วก็ มังกรมังกรจ๋ามังกรรีบออกมาจ้ะรีบออกมาเถอะเราเปิด Battle Rage มาฮะเราตีเขาเข้าไหมเนี่ย40 30ไม่ลงจาก30ฮะ15โอ้โห stamina มันไม่พอฮะ มันไม่พอจริงๆถ้างั้นเดี๋ยวผมเอา Hungry Blade ออกก่อนฮะดึงอันนี้มา1 2ฮะ reroll หมดแล้วครับเอา Hungry Blade ออกมาก่อน ขยับลงมาครับ1ช่องฮะแล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ อันนี้วางไว้ทางนี้นี่วางไว้ตรงนี้ได้กล้วยเอาออกไปก่อนครับมังกรวางไว้ตรงนี้ฮะแล้ว สลับของ ไม่ได้ต้องสลับช่องมาไว้ข้างล่างฮะ นี่วางไว้ข้างบน ไข่มังกรวางไว้ตรงนี้ สวยเลยฮะ สวยเลย นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว เอาอะไรมาอีก เอาอะไรมาอีก เอาไฟขึ้นไปฮะ เอาไฟขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เหลืออีก 2-3 ช่อง 2-3 ช่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาพริกขึ้นไป โอเค ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีธนู อุ้ย ธนูเยอะเลย ธนูเยอะเลยฮะ แล้วเขาใช้นี่ครับ ใช้เจ้า ไอ้เคอร์เดเกอร์ ใช้เคอร์เดเกอร์ เขาได้อยู่ไหม ได้อยู่ป่ะ เอ้ย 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 มังกรเราก็มีพิษนะ มังกรเราก็มีพิษฮะ แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ครับ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นตัวนี้แหละ อ่ะ เพียรไลท์ฮะ หยิบมาวางไว้แถวนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ มีของน่าสนใจไหม มันก็มีอยู่แหละ เอานี้ออกมาฮะ แล้วก็ช่องนี้ ส่วนหอยสังนี่ว่าผมว่าไม่รวมแล้ว ขายทิ้งไปฮะ 1 2 ครับ แล้วก็อันนี้วางไว้ท่านี้ ปึ๊บ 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 อันนี้วางไว้นี่ครับ มังกรวางไว้ตรงนี้1ตัว แล้วก็ ตัวนี้ต้องวางท่านี้ฮะ มันวางได้ที่เดียว ไปกันต่อครับ แล้วก็ mana orb ผมก็ยังไม่เจอนะฮะ ไม่เจอ ยังไม่เจอ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีคาฟ่า <laughs> uniform employee uniform นะฮะ มีชุดพนักงาน เกราะก็ยังเยอะ แต่ตอนนี้ max เลือดเราก็เยอะกว่าอยู่ เยอะกว่าอยู่ พอดีว่าเราฮิวขึ้นมาได้ในช่วงต้นนะ มันก็เลยแบบขึ้นไป 200 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ฝ่ายตรงข้ามติดพิษฮะ มังกรพิษน่าสนใจมาก ตัวเดียว 30 หน่วยนี่ ถ้า2ตัว 60 หน่วยเลยนะ 2 ตัว 2 อุ้ย 3 ตัว 3 ตัวฮะ 3 ตัวออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ รีโล ผมต้องการช่องอ่ะ ขายนี้ไปซื้ออันนี้มา แล้วก็รีโล ล็อก อันนี้มีเลเปีย อันนี้ 3 บาท 3 บาท เพราะนั้นเดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ นี้วางไว้ตรงนี้ ได้ใช่ไหม ได้ ไปกันต่อครับ แต่ว่าจะว่าไปช่องมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ มังกรพิษ 3 ตัวแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคครับ แล้วตอนนี้อุ้ยเราก็พิษเยอะนะ เนี่ย 3 3 3 3 มีการ double ขึ้นมาฮะ 3 3 3 3 18 20 เอ้ย ไฟตรงข้ามเกิดใหม่ เกิดใหม่ เกิดใหม่ โดนพิษไปอย่างละ30อ่ะ 30อ่ะ ขออีก2วิ ขออีกวินึง อีกวินึง เออ นิดเดียวเองนะ ใช่ฮะ แล้วก็มีมังกรแดงออกมาอีกตัวนึง แล้วมันแพงเหลือเกินฮะ เดี๋ยวผมหาของก่อนแล้วกัน อันนี้คือ ตากะโหลก ตากะโหลกอันดึงนี้มา รีโล1ทีม ลูกไฟนี่ผมต้องขายบ้างแล้ว รีโล มีมังกรม่วง มังกรม่วง อันนี้ซื้ออันนี้มาครับ แล้วก็ มีฮีทบูเบอรี่ ของจำเป็นต้องใช้อยู่นะ ขายนี้ไปสิ รีโล มานาออฟ ไม่เห็นจะมี <laughs> คือไม่ได้เล่นอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นอีกแล้วฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ วางไปวางมามันดูแปลกๆเนาะแล้วผมต้องหา waystone ไหมเนี่ยแล้วคาถาหนามผมคืออยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะคาถาหนามอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เราฮิวบ่อยนะฮิวบ่อยครับวันนี้ไม่ได้เล่นตัดเลือดร้อยนะฝ่ายตรงข้ามฮะโดนพิษไปแล้ว40กว่า40 60 60 70โอ้โหมันชื่นใจฮะเจอมังกรพิษเข้าไปแล้วก็ดึงอันนี้มา1ดึงอันนี้มา1อ่ะดึงเล่นอีก1ฮะแล้วก็มีปอกคอมาแล้วฮะ3 บาทครับ ปอกคอราคา3 บาท3 บาทขายเดี๋ยวผมซื้อมาเลยแล้วกันเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวเวฟหน้ามันจะได้แบบจั่วของด้วยนะฮะจั่วของด้วยแล้วก็อันนี้ผมจะไว้วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย กล้วยครับวางไว้นี่ พริกวางไว้นี่บลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้มังกรตรงนี้ขยับนิดนึง ขยับได้ไหมมันต้องวางตรงไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วก็ ไอ้พริกนี่คือไม่จำเป็นหรอกมั้งเนี่ยอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะเอามาฟักไข่ก่อนเอามาฟักไข่ครับปลาคอวางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ อันนี้ไม่เอาด้วย <laughs> นี่เว็บที่13แล้ว mana orb ผมยังไม่เจอฮะยังไม่เจอยังไม่เจอหรือเธอไม่มีครับค่ารักเรามีเยอะแยะเลยแล้วเลือดเราไหลฮะเลือดเราไหลฝ่ายตรงข้ามก็มีมังกรเหมือนกันนะเราตี้เอาเราแพ้มังกรฝ่ายตรงข้ามมันเก่งกว่าหรือยังไง ฮะมังกรฝ่ายตรงข้ามเก่งกว่าฮะแถมยังมีของเยอะแยะมากมายเลยสายกาชาแท้ๆแหม อ่ะโอเคมีมังกรไฟมาอีกหนึ่งตัวหยิบออกมา วางไว้ตรงไหนดี นั่นน่ะสิวางไว้ตรงไหนดีอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็วางไว้นี้ โอเค ลูกไฟนี่ ช่างมันแล้วเนี่ยผมว่าใช่ไหม reload หนึ่งทีมี mana orb ไหม mana ไม่เห็นจะมีฮะ mana orb อุ้ยตายแล้ว mana orb ไม่เจอเลยฮะไม่เจอเลย ไม่เจอเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยกลุ้มใจฮะกลุ้มใจ กลุ้มใจกลุ้มใจคือไอของที่เราจะเล่นนี่คือแบบไม่มีเห็นอะ wave ที่14แล้วฮะ wave ที่14แล้วปอกคอมาแล้วไม่กวาดมีแล้วขอ mana orb สักอันนึงไม่ได้เหรอใช่ไหมใช่มันต้องมีฮะมันต้องมีแล้วตอนนี้มังกรดำเรากำลังจะออกมาฮะ มังกรดำเรากำลังจะเกิดแล้วเราโดนตัดเลือดไป 30% ฮะแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษไปอีก50-60 หน่วย60 หน่วยแล้วขนาดแบบว่าของไอ้ Corrupted Crystal นี่ผมยังไม่มีปัญญาซื้ออะตอนเนี้ย ใช่ฮะยังไม่มีปัญญาซื้อเลย นี่มังกรไฟมาอีกแล้วฮะมังกรไฟมาอีกแล้วอ่ะรวมไปไอ้น้อง รวมไปไอ้2 reload แล้วก็หยิบอันนี้มาปุ๊บได้ตาโล่มาขายทิ้งไปฮะซื้ออันนี้5 บาท ซื้อมาเดี๋ยวว่างๆจัดของใหม่ mana orb มาแล้วครับท่านแล้วก็ขวดยาขวดแรกฮะขวดยาขวดแรกเดี๋ยวผมเอานี้วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน รวม mana orb ไปฮะปึ๊บโอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้ถึงจะไม่มี mana เราก็ตีได้นะฮะ เพราะว่ามังกรเรามีเยอะนะ มังกรมีเยอะครับ มีเยอะอ่ะตีไฟตรงข้ามมีดาบใหญ่อันหนึ่งฮะ Empower เขามีอยู่4ขึ้น5หน่วยแล้วฮะ5หน่วยเขาสับแล้ว สับแล้ว สับแล้ว แล้ว stamina เราน่าเป็นห่วงกว่าอีกฮะ ตีแล้วไฟตรงข้ามมา เลือดยังไม่ลงฮะ ติดพิษไปแล้ว66 66 เลือดยังไม่ลง เลือดยังไม่ลง ติดพิษ69ยังอีก ยังอีก 70 ขออีกที ดื้อด้านจริงๆฮะ แล้วเราเหลือหัวใจดวงเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ <laughs> มังกรครับ วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ ปลดเกษียณเข้าไปฮะ ขายไป แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ ปอกคอครับ นี่วางไว้นี่ครับ แล้วลูกไฟ ลูกไฟแล้วใส่ถ่าน ใส่ถ่านมีชีส มีชีส มีมังกร มีมังกร คือรวมเป็นคาถามังกรได้นะฮะ ได้เลยล่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ นี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ฮะ reload หนึ่งที มีลูกไฟมาเพิ่มด้วย ขออีกทีนึง มีมังกรนี้อีกตัวหนึ่ง พอแล้ว wave ที่ 16 ครับ ไปกันต่อฮะ ในที่สุดคาถาหนามก็มา wave ที่ 16 ครับ 16 เลยนะ 16 เลยนะ แล้ว mana เราพอไหมเนี่ย มีอยู่ 2 2 โอเค เราต้องใช้กี่หยดเนี่ย อันนี้ใช้ 3 หยด เอาตี ตีเปิด battle แล้ว เปิด battle ไม่ไหวฮะ ดีนะเราได้หัวใจมา 1 ดวงเมื่อกี้อ่ะ ดีนะ ยังดี ยังดี reroll อ่ะหยิบอันนี้ออกมาฮะ ขออีกทีนึง mana orb ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ฮะ reroll 17 แล้วอ่ะ 7 บาท อ่ะ ซื้อมาฮะ reroll อันนี้ก็น่าสนใจนะ โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ mana จะพอใช้ไหมเนี่ย mana พอใช้ <laughs> mana จะพอใช้ป่ะ ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เลย อ่ะ อย่างน้อย3หยด 3 หยด อ่ะ เด้งทีนึงใช้ทีนึงอ่ะ Empower ขึ้นมา 4 หน่วยนะฮะ 4 หน่วย 7 หน่วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่ปะ <laughs> มังกร damage 10 กว่าๆทั้งนั้นเลยฮะ แต่ติดพิษไปแล้ว 56 ชนะกันแบบงงๆฮะ งงจริง แล้วก็มีชุดเกราะออกมา wave ที่ 18 แล้วผมต้องซื้อไหม <laughs> ทำไมทำอย่างนั้น ทำไมทำอย่างนั้น พอดีว่ามันมีชุดเกราะแหละ ซื้อมาไหม ซื้อมาผมก็วางไว้ตรงนี้เลยนะ ซื้อมาปุ๊บวางไว้ตรงนี้ครับ ปุ๊บ 1 ปุ๊บ 2 ไอเนี่ยหน้า ไอเนี่ยไม่ต้องเอาแล้วฮะ ไม่ต้องเอาแล้ว อันนี้วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ฮีทวางไว้นี้ 1 นี้ 2 นี้ 3 แซมแซมไว้ฮะ reroll ขออีก อันนี้วางนี้ได้ ปึ๊บ ได้ฮะ ได้ 1 2 3 ฮะ แล้วก็เหลือ 3 บาท อันนี้ 7 บาท 7 บาท เอาลูกไฟขึ้นไปวางฮะ แล้วก็ reroll 1 ที มี 2 บาท 2 บาท ซื้ออะไรไม่ได้แล้วฮะ ไปกันต่อครับ wave สุดท้ายฮะ Wave สุดท้ายลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามมีดาบใหญ่ฮะ ดาบใหญ่เรามีมังกร เรามีมังกรนะฮะ เรามีมังกร damage น่ารักมากฮะ 7878 ฮะ 7878 ฝ่ายตรงข้ามตีลงมาเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วเปิด Battle Rage ขึ้นมาฮะ แถมมีเจาะอุ้ยมีดูดเลือดด้วยเร่งความเร็วด้วย แล้วฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งแล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดจะเต็มเหมือนเดิมแล้วฮะ จะเต็มเหมือนเดิมแล้ว 200 200 เราเหลือ 60 60 72 เรียบร้อยฮะ สุดยอด <laughs> ทำไมไม่เคยสู้ดาบใหญ่ได้เลย แล้วเขาเปิด Battle Rage มา แล้วเขามีลด damage ตั้ง 40% อ่ะ ของเราลด 22 ฮะ แถมโดนตัดเลือดอีกต่างหาก โดนตัดเลือดฮะ จากไหนเนี่ย นี่ไงเม็ดนี้ ตัดเลือด 36% เพราะว่ามังกรเราฮิวด้วยนะฮะ ฮิวด้วย แล้วก็เลยเสียเปรียบไปกันใหญ่นะฮะ โอเค ไปตีกับชาวบ้านกันฮะ ตีกับชาวบ้านกัน History ครับ ไป ฝ่ายตรงข้ามมามีคิวเบิร์ดครับ แล้วก็มีนิวเบด2อันเล่นคู่กับ Water Elemental ฮะ Water Elemental โลเรามีฮะ พิษเรามาครับ เราตีโดดเขาบวกมา 99 หน่วยอะไรมันฮิวขึ้นมาเนี่ย ตี130 100ยัง100อยู่ยัง100อยู่ นี่ damage บางทีผมก็แบบเห็นอยู่นะว่ามันไม่ลงเท่าไหร่เลยฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็มีมังกรเหมือนกันลดความเร็วไปที่ 0.5 ครับ ของเรามีคาถา ฝ่ายตรงข้ามมีมังกรฮะ มังกรเขาเยอะกว่าเราไหม ของเรามีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีมากกว่าเรา 2 ตัวครับ มากกว่าเรา 2 ตัวเราทำพิษอยู่ 65 ขอ 2 วิ เรียบร้อย มีพิษอยู่ครับ มีพิษอยู่ มีพิษอยู่ เอ้ย สบาย สบาย ขออีกครั้งนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีกูเบิร์ดอยู่ 5 ตัว 5 ตัว 5 ตัว ไหวไหมวะ แต่ดูมันเด้งดีนะ ดูมันเด้งดีฮะ เด้งดี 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 120 188 55 90 0 เรียบร้อยฮะ ติดพิษไป 80 หน่วยฮะ อ่ะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นคาถาหนามเหมือนกันนะ มีหอยทากเทอร์โบด้วย มีมังกรด้วย มาคู่กันกับเราเลยฮะ แถมเขามีหนูนะ มีหนูครับ ตี้ ตี้ ตี้ไหลฮะ โอเค สรุปแล้วนะครับคาถาหนามเนี่ยไม่ว้าวขนาดนั้นนะ หรือว่าเป็นเพราะเราไม่มีมานา อาจจะเป็นเพราะเราไม่มีมานาด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ แต่ทีนี้แบบ ถ้าสมมติเรามี buff เยอะๆ เล่น ถ้ามี mage อะเดี๋ยวไว้โอกาสที่แบบว่าเราเล่นไม้บาตองดีกว่า เล่นคู่กับ mage ฮะ ผมคิดว่าน่าจะได้ empower มากกว่านี้นะ มากกว่า spike อะมากกว่า spike ซาร์มากกว่าคาถาหนามแน่ๆ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส ถ้าสมมุติจั่วได้ mage เนาะ เดี๋ยวเราเล่นมาลางมังกรกันอีกครั้งหนึ่งฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ